สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับเจ้เจี๊ยบเทยเฒ่าคือเก่าคือเดิมนะคะ <laughs> เราคือบ่แดงนี่บ่
เดือนดอกพิกุลร่วงบ่คะ จังว่าเว้าคอยเว้าซิมแท้อันตามหาเครื่องในนี่แหละค่ะพี่น้องสองสิ้นนี่แหละค่ะก็พ่อ
<laughs> ถามหาจุดบ่
เออ เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว ก็ใส่เลยค่ะคิดถึงนาง ใส่เสื้อตัวนี้แล้วยั่วเพศขนาดเลย รู้สึกว่าผู้ชายเห็นเนี่ยอื้อหือ น้ำลายเฮยหยดโยด บ่แม่นหยังดอกเขาหัก
<laughs> แตก
ปาดอีห่ำมันกล้ามท้องฉันคือกระโดดแท้บ่
อืม
ปานผู้ชายเนาะ
ว้าตุกะโตกูกระโบด
ไม่ใช่ซิกแพคด้วยนะ โอ้โหวันแพ็ค อันนี้ไม่ใช่ซิกแพคนะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นวันแพ็คค่ะ โอโล่เลย
เฮ้ยนะ
อันนี้น่าจะ6แล้วนะ
โพดโพกพุงโอ้ย
มันก็ต่างกัน
มันก็มาอ่านกูแน่
บ่เลวอย่าเอามาเห็นยังค่ะพุงอ๋อฉันอยากได้แต่แก้มตอนน่ะ
โอ้ยไม่ให้เบิ้งแม่อันชูชีพชูเชิดนะใส่เบิ้ง
ป้าน้องทามคือได้ใส่ชุดชูชีพสิไปดำน้ำสิได้คะ
มาสวัสดีปลาลูกนะแม่
บ่น้องทามสิไปว่ายน้ำอยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ
มานะแม่
ฮะ
สบายดี
บ่เห็นใส่มาขึ้นมากัน
อ่ะ
โอ้ยหลานเจ็บ
ขึ้นมา
อ่ะ เจ็บเด้เจ็บเด้เจ็บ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 
เจ็บหยัง เอาขึ้นมาดิ
มาดึงขี้
เออมาดึงแก้วมัน
เขาขึ้นเองได้อยู่เนาะ
สบายดีป้าลุง
สิพากันไปใจเดียวนี่นะ
ไปว่ายน้ำ
ไปว่ายน้ำ
ใช่บ่ได้
จะเป็นอย่าว่าได้สิใส่อันนี้ไปง้มหอย
หัวหน้าใจบ่ได้หัวหน้าใจบ่ได้
อันแหละคอยเบิ่งในคลิปว่าอ้ายมัน
เอามันใหญ่สุดอะไรสุด
เบิ่งหัว หน้าใจบ่ได้
ใส่ XL คุณ
มันขาดซอง
มี FC อันแชทมาว่าบ่าวหมีใส่เสื้อชูชีพไม่ได้เลย
โอ้ย
เอาใส่แบบนี้แล้วเหรอเนาะ กระโดด
มันยัดออกบ่ได้บ่
ย่านออกมาได้บ่นะ
งานได้ปรับได้
เออมันปรับได้อยู
ปรับได้นี่มันปรับ
่
อย่าว่าได้สิใส่ชูชีพไปงมหอย
เออ
มันก็งมบ่ได้หรอว่ามันพูด
พวงลงลง
มัน บ่จมแล้วเนาะมันฟู
สิพาเด็กๆไปตามหากบจมน้ำ
บ่แม่น
มาทำ
กบแม่ไข่บ่
ไปตามหาแตงโม
เอา
เอา
เขาเห็นศพแล้ว
เห็นจบแล้ว
เอาบักม่วงไป ไปลอยน้ำ
แต่หมกโม่พาครึ่งนั่นแหละเนี่ย
ไปเลยค่ะ
อำลากินเบิร์ด
คุณนางอำมาลาก็จักนั่งไปเฮ็ดหยังนะไปคนอัน
คนใหม่โอ้ยคือมีแต่ผู้หญิงแท้
คนเช้าเที่ยง
มีแต่แรงงานผู้หญิงแท้เฮ้ย บ้านนี้ก็ส่วนหลายก็มีแต่ผู้หญิง
ปาเตอ
คือบ้านฉันนั่นแหละเฮ็ดหยังก็มีแต่ผู้หญิงเพราะว่ามันบ่มีผู้ชายลูกหลานแปลบๆออกมาก็มีแต่ผู้หญิง
ร่วมด้วยช่วยกัน มีผู้ชายอยู่สองคนอยู่หั่นนะ
ผู้ชายก็ยังน้อย บอกคำบอลนะ
เด้พ่อใหญ่หยังก่อนนะ
ก็น้องเคยเพิ่นนะ อ๋อพี่อ้ายเพิ่นพี่สร้างเพิ่นพี่สร้าง
พ่อใหญ่เลินบ่โอ้ยพ่อใหญ่ชาติกับพ่อใหญ่อันสี
พ่อใหญ่สร้างพ่อใหญ่สี
สร้างสีพัดเป็นอยู่เนาะ
ลูกเขยมีแต่ลูกเขย สร้างแล้วก็สี
เอาอีหยังนะบัดนี้
อ้าวผู้ใดอีกแล้วแชทมา
คุณพี่อะไรเนี่ย เทศทั้งหลายมา โอ้ยอืดเด้อค่ะ
ตื่นยังคะ เป็นนกคุ่มบ่คะ
อืด อืดเป็นเบียนางวันน่ะหัวเสือหัวขาดเป็น
เออละกา
กัน
นางว่าบ่ฟ้าวให้เมื่อคืนนี่นางวันเกิดแต่นางบ่ได้อันนั้นก็เลยมาละกะ
นางวันเกิดนางวัน
ผูกแขนนาง ฉลองวันเกิดเฮ้
ผูกแขนนาง
ยสกิจะได้บ่ได้มาได้เนี่ย
<laughs>
ให้ว่าไอ้เด้า ห้วยพ้นสิมาแล้ว มื้ออื่นแฮงสิไปสะบันอยู่
เออ มันไม่ได้ก็ไปเลย
จะใช้ชุดนี้บ่คะ
บ่ให้อันไปเตรียมตัวเลยแม่นบ่ ไปที่นี่
เอาอะไรให้เข้าไปนะบอกให้คอยจับกล้องบอก
บ่เธอมานั่งกินนี่มา
ฝนตกทางอื่นแต่ว่าเย็นมาฮอดพี่ก็โอเคอยู่ค่ะ ค่ะ
<laughs> ประกาศจิ้นกัน
เสื่องอยู่เสื่องกินว่า
เออ
แม่น
<laughs>
ใช่มันบ่เห็น
กินเข้าไปไปได้แห้งกาตาฉันน่ะก็จะไม่หลอมยิงขี่รถจนแม่งไม่ตับเข้าตาอีกห่ำมึงเอ้ยจน
อ่าน ให้กินให้กระปุ้งออกให้ก็กิน
เบรกรถกากรถอะสัน
อามาลามาพี่เอ้ย มานี่ ที่ถามนี่
ลูกผัวกับเมื่อแล้ว ผัวพลามาอีกแล้ว บ่ได้เป็นผัวเธอบ่ได้สิมา
จากฉันจะไปท่านมีอยู่
เว้าพื้นฉันน่ะเว้าดีดีคันไปไสมาไสละกาเว้าพื้นสำรอมปลอมปี
จะเพิ่นมีพืชไงเขาว่าฟัง
อย่าคู่เรื่องนั่นเรื่องนี้เว้าใส่ให้ไปซีว่าไปรักกินผู้ชายนั่นนั่นแน่นี่
ฉันบ่ได้เว้านางล้านเอ้ยขึ้นมาเอง
บั ดแผนของผัวเพิ่นน่ะมื้ออื่นนี่กะ โอ้ยใช้จะนายตัวนี้น่ะทิ่มได้แล้วผู้มันยานน่ะจนมันบ่ดีดแหละผู้
โอ้ บ้า แน่มันแนวนี้ได
เตาลาว
เออฉันบ่ได้เข่งมันยาเข่งเลย มันบ่ได้นั่นน่ะ
อย่าว่าว่าแนวมันเถ่าอย่างมันตายเถ่า
มันสิตายจะได้ช่องกระซื้อคนละโต
ฮัก หากระชื่อหยังแหน่มันฮอดบ่ตับบ่แตบยังตรวจอยู่
เอออีปอบมึง ไปดึงมันจะนำมากระยานกูเห็นมันจะเข่งมันอยู่ เข่งแล้วมันเจ็บ
เห็นเนาะบ่แม่นเข่งขึ้นบ่ได้ค่ะคันมันเข่งแล้วก็มันก็ลูมขึ้นเบิด
เข่งคืนมันก็รุด <laughs> มันน้อย
โอ้ยอย่างนี้
มึงอย่าเด้อ
ตัวซ้ำกู
กูจะไปเอาสัก400 ซีซีนี่เบิ้ง
หยังคะ
นมเฮ้ย
เนาะนึกว่าสีฟอร์มาลีนเข้าไป400ซีซี
<laughs>
แข็งเกเรและ เออ
อย่าเฮ้ย
หยังนะ
เก็บมันเฮ็ดหยังไว้หั่นแล้ว
มันตากฝนฮะละเจ็บ
มันสิเป็นหยัง เออ
บ่เป็นหยังฟ้าเหลื่อมฟ้าแมบกะย้านนะคะ มันสะท้อนแสง
โอ้ย คันมันฟ้ามันก็พามึงแต่เฮิงเลยแหละ มึงไปบ่ได้แม่นมื้อนี้มื้อวาน
บ้า เออ หน้าแล้งมันบ่ทันได้อัน
มึงก็เอาผ้าอะไรไปปิด
มันเฮาก็เอาลงมาใส่หน้าแล้ง สิเฮ็ดหม่องใดเฮ้ยเถียงนี่นะ
มันนอนโศกเศร้าอยู่ยังผู้เดียวเฮ้ย
คิดฮอดผู้บ่าว
ว่าไป
ป๊าด
มันบิน
มันอยู่ในงานนี่
มันบินมาจับตัวนี้แล้ว
อ๋อ แมงสร้าง แมงขี้ไห้เนาะ
แมงจิก
บันเทิงพระเอิญแมงจิก
มันกูแมงจิก
ใช่ดีเจ้าค่ะ
โศกเศร้าเสียใจทำไมคะ เห็นพวกเขามาแล้วก็คืออิจฉาเขาบ่ คือฮอดบ่ เป็นพวกพระล่ามาพะวาโศกเศร้า จักหน่อยเขาก็มาหาเธอดอก
เธอรู้ได้ไง
ว่าสงกรานต์สิมา บ่กี่มื้อก็สงกรานต์แล้วเธอ เออ
บอกบ่ นอนในไส
มันก็ว่าสงกรานต์จังสิมาใหม่
โทรมาวะ
บ่ได้โทรแล้ว เขาก็ว่า เขาสิโทรมาหาฉันอีหยังเนาะคะ
มันบ่เว้าในคลิปบ่
เออ
แม่นบ่
เออ
แต่พอเขาฉันเห็นเขาเจ้าคอมเมนต์นะ เอ้า นางบอกมาก็มา ไปก็ไป
ทำท่าเป็นแบบ มาก็มา ไปก็ไป
มาก็มา อยากไปก็ไป
ว่าแบบน้อยใจบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
น้อยใจแม่ย่า ปัญหาบ่มักลูกไผ
แม่ย่าเธอคือสิบ่คือแม่ย่าอันพ่อหลานเนาะเฮ้ย แม่ย่าพ่อหลานใจดีนะคะ ห่ออันขนมขนมมาฝากลูกสะใภ้
แม่นบ่เฮ้ย
โอ้
แม่น
จะสิลงคลิปอยู่มื้อโกนนะ ห่อ
เออ จะเห็นอยู่
ห่ออันขนมมาฝากกะทิพ่อหล้าว่าซั่น เอาไปฝากลูกไผ่ว่าซั่นโดย
พอแล้วก็ดีได้พอแล้วดี
ไปแล้วก็ต้อนรับขับสู่อย่างดี
เนาะ
บัดพอ
เป็ดต้มไก่ถ่า
บัดปันแม่ย่าเธอได้สิเป็นอันนั้นอยู่บ่เด้
แม่ย่าฉันก็ดีนะคะ
แม่นบ่
แม่ย่าจะหาเว้ารับ
<laughs>
เว้ามันก็ยอมรับแล้ว นางอำมาลาปากแข็งหว่า
อ๋อ
ก็แม่นความไปได้เนอะ
ก็นะ เธอหักปากแข็งอีกแล้วเนาะ
โอ้ย กินดิบกินแดงไปละบาดนี้
เออนะ
เป็ดไปเลย
ผู้แย่ก็แย่ ผู้กินก็กิน เอาไปคั่วซะปะบุญปะ คั่วแมงจิกกินเถอะ
กับแก้มมันนะเนาะ
เออ ปะ คั่วไปแก้ม
มานั่งพระกินกับข้าว
โอ้ แต่ฉันก็กินกับข้าวเลย
แม่นบ่
โอ้ ตำแจ่วหัวผักนั่นเด้เฮ้ย จี้หัวผักตำแต่กระแจ่วแล้วก็
เขาว่าแซ่บมัน
ใส่น้ำปลาแดก กินกับมันแมงจิกแซ่บแท้ใด นางไปเฮ็ดอยู่ นางไปเฮ็ดหยังอยู่ในสวนปุ่นนั่นน่ะ
งามไปเลาะ
มาหาเลี้ยหาล่ำหยังเด้ หลายแล้วมันบินเบิด
บินเบิดแล้ว
เออ มันบินเบิดยังว่ามื้อเช้าจังมาแย่
เนี่ยแต่เช้าหน่อย
เออ มื้อเช้านี่แย่ยามมื้อเช้าโลด
เบิ่งแน่นี่เฮ้ย
ซ้ำสิเอา
เบิ่งน่ะ มันเชิงกันแค่ใบไม้นั่น
ป้อม
เกาะกัน
จำป่อมจำป้อม
สั่งบ่อายเด้ฝากเงยมาเชิงให้เห็น
อิหยัง
ด่ามันแม่งจิก
ด่าฮอดแมงซ่า
เออ
บ้า
อีสามไปทั่วทีบตัวแดดแล้วบัดนี้เป็นไปทั่วเลยนะเฮ้ย
ยังบ่อิ่มอยู่บ่ คือว่าไปนอนกันกันวันขานั่น2-3 มื้อ3 คืนนั่น มันบ่อิ่มบ่คือใดเดี๋ยวนี้นะ
แต่เข้าบ่ได้เซิง
แต่มึงก็เทิงเขาติ
ปัดมาแล้วกา
มึงยากอีหยังอาวุธมึงก็มีบ่แม่นติ
มาเฮ้ย ปัดมาแล้วก็โศกเศร้าเหงาใจได้เฮ้ยบัด
มันมากกระทำหน้าดำตาง่อยๆเครียดว่าเขาบ่เฮ็ดให้
ตอดตอดตอดเข้าตอด
บ่ได้ตอด
ตอดนี่ตอด ตอดนั่น
อาการมันน่ะมันออกเฮ้ยบ่ได้ต้องตอด เอาลงไปเบิดแล้วมันปลิวไปเบิดแล้วมันบินไปเบิดแล้วเฮ็ดอยู่หั่นแล้ว โอ้เอานี่สิสิ
นะเอาตัวนั้นเอาตัวนั้น
เอาเร็วๆ
อะไรเอ้ยเฮ็ดนั่น
เออ พอแล้วเอ้ยไปผัวเถอะฮะ
อยากได้บ่
อยากเด้
แต่หัวเที่ยวแบบที่จะไปเบิ่งแห่งลาย
มื้ออื่นจะแย่อันนั้นน่ะไปขวบปะ
มันคืออะไรนะ
ข้าวขวบชิพากินชิพาจุบคลิปชิได้โหลดคลิปเนาะ
แม่นควร
แม่งแต่ยังบ่ทันมีคลิปอยู่อ่ะ
แต่รถดีนั่นขัว
แม่นนะ แม่ก็บ่ทันได้มีคลิปอยู่ด้วยกันมื้อนี้นะ
ไพ่มีบุญเบิ่งดูไพ่บุญ
อย่าใส่ลายใส่รสดีกับมันเลี่ยน
ไปขวอันแมงจิกกันค่ะพี่น้องค่ะ
หัวตะไคร้หัวจิงไคร้หัวจิงขอก
เฮ้ยแมงสาบมันเป็น
โสเลกันอยู่นี่แล้วไปไปไป
เอาหน้ามันก็คือ หน้ามันก็คืออยู่มันเป็นคือแมงจิกแนวใด
บ่ได้กินได้ยำดอก
บะ คือบะคือมือ
ขัวเด้อหาคลิปเธอเธอขัวนะคะ
ขั่วอะไรฉันที่กินเอง ฉันที่เป็นผู้กิน ลาตายละมายืนคอย
เกลือก่อนเฮ้ยหน่อยนึง
ซื้อเกลือลงไปเจ้าค่ะ
พอมันจะเค็มเลย
เข้มนะมันสีจม
เดี๋ยวนางซีสิฮะ
ขัวแห้งๆเนาะ
คั่วแห้งๆค่ะ คั่วแห้งๆค่ะ ได้ละ น้ำมันแห้ง
ใส่ได้รสดี
บ่ บ่เห็นรสดี
ใส่แต่เกลือบ่
ใส่แต่เกลือออกพอแล้ว
หัวสิไข่เด้
บ่ บ่ใส่หัวใส่ บ่แม่นแม่เป๊ะเลยมันสิใส่หัวสิไก่
นางซีใส่หัวสิไข่
บ่ใส่น่ะใส่ บ่คือแม่เป๊ะ
ใส่รสดีจักหน่อยหนึ่งทีละ
นี่มาหารสดีก่อนประเด็น โอ้ย
บางคนเขาเจ้ากินกับข้าวด้วยนะเฮ้ย
เออตำเจียวหัวผักเลย
กินกับข้าว
มักตำเจียวหัวผัก
กันอยู่เถียงนาพระสุเนี่ยจ้ะค่ะ เถียงนาน้อยนาต้อยแล้วก็เถียงนาน้อยอายนาต้อยเถียงนาน้อยไล่ไผมานำ
อายนัดเต้เสียงหนาน้อยละไปมันนำ
ตาบุคิดหอดฉันดอก
เสียงหนาหน่อยเป็นฮักโจ พูดจังไดว่าเขาบ่คิดฮอดเธอ
บ่ เขาบ่ได้เบิ่งคลิปฉันเขาบ่ฮู้ดอก
ปากแข็ง
ว่าฉันเว้าหรือบ่เว้า
ปากแข็งก็เบิ่ง เห็นโทรหากันอยู่จะมามันปากแข็งเด้อ
แม่นบ่
ฉันน่ะเห็น
แสดงว่าเธอเบิ่งจบคลิป
เด้อ ข่อยลืมมาข่อยอันถ่ายคลิปอยู่ข่อยเลยว่าเห็นทำท่าแบบที่แต่อะไรอยากให้ก็โหสิตายว่ะเฮ้ย
เสร็จแล้วจ้ะค่ะ เทเบิดรถ
โอ้ยหอมอุ้ยเฮีย
เอาไปแก้ม
ไปแก้มค่ะ ไปป้าเฮ้ยไปละ
ซิมดูก่อนนะคะซิมรสชาติดูก่อนฮะ
เฮียแล้วจะได้
เค็ม
บ่เค็มค่ะ
ฮะ บอกนะเด้อ สามโตนะ
<laughs> มาเริ่มมากินขั่วแมงกี่ให้
โพดโพ คือมาขึ้นทูเอากระเด้ากระเดียแท้
ขั่วแมงกี่
มาไหม ใส่ล่ะ
และ
ฝีมือนางขาวบ่นี่นะแหมอยู่บ่
ครับ
แซ่บบ่
ครับของสับของเค็ม
แต่ว่าผู้แย่ยังไปแอบรถอยู่ค่ะ เนี่ยมาล่าไปยืนคุ้มบ่
กลัวมันเค็มเด้มันสิเค็มเค็มอะไร
เค็มนั่นแหละ มาพ่อล้างน้ำขวกไหมบ่
จุโอ้ยใส่เกลือแล้วผ้ารสดีลงไป
โธ่
<laughs> นั่งเลยใส่ ใส่เลยใส่รถดีเลย
โอ้ยใส่แต่รสดีนั่นหน่อยนึง
โธ่โธ่
กลัวมันเค็มเค็มขนาดกูกินเค็มกูยังว่าเค็มเพิ่นว่าพอดีเพิ่นว่า
ครับ
มึงน่ะลดได้แล้วมั้ยมึงลดแล้ว น้ำมันลูกมึงสิ
บ่ตั้งแต่ฉันกินจืดมาฉันรู้สึกว่าเค็ม ฉันนึกว่าเค็ม
เออ มึงเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนรสชาติมันถือเส้นจัดมันถือเส้นจืดมันจะมึงไปพามาลูกมา สงสัย
นึกจนจางวะ
อ๋อสองไม่ลูกนะก็แอบรถอยู่ค่ะ มันไม่ได้แม่นรถถีบได้เอื้อยเจ้าสิเฮ็ดขากระตอกกระตอก โอ้ยจักนางข้าวหอมกับพ่อนางข้าวหอม
เขาเฮาก็อยากซอย
ไปเดี๋ยวบอกหันนางซอยนางสอนติ
ทางกลางรถ
คือว่าเอานี่ซีนเป็นหยัง
ปิ๊
ฮะ คือว่าเอานี่ซีนเป็นหยัง
อ้าว สูงเป็ดลายเครื่องไก่
มันบอกไม่ได้
มันกระเด็นแห้งแล้วอ่ะ ฉีดไปแล้วมันกระเด็นแห้ง
เอาเลย พี่บอล
ฉีดไหม
ก่อนเมื่อกี้อ่ะ
เดี๋ยวจะมาเล่นวอลเลย์กันค่ะ
เล่นบอลเล่กันวันนี้ วันนี้จะเล่นบอลเล่บอล
พี่แขกว่าสิมาแวะนางแป๊บหนึ่งค่ะ
พี่น้องคะ คลิปนี้ก็จะฝากภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เลยนะ
นางมีตัวล่อกันเลยอยู่ต่อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าแล้วกัน
แม่มีแต่บอกกดไลค์กดแชร์
หมู่ยัง
ที่ซาประสาทแตกเด้อจ้า สวัสดีจ้า
กินแมงขี้ไฮ้เด้อพี่น้องเอ้ย ลืมเอิ้น